สวัสดีครับสมาชิกมวยเซียนช้างสายใต้ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคม 2566 นะครับก็พบกับการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับมวยไทยช่อง 7 สี วันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมนี้นะครับก่อนอื่นก็ฝากกันก่อนนะครับสำหรับตัวช่วยมวยหูหน้าตู้ เล่นแล้วสู้เขาได้นะครับมวยหูเซียนช้างสายใต้ 0806330220 นะครับภาคสดจากเวทีทุกรอบทุกช่องนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์กันเลยเดือนละ 1,000 บาท ฟังวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็เดือนละ800 บาทโทรมาใช้บริการกันได้เลยนะครับ 0806330220 นะครับการวิเคราะห์วิจารณ์ก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับแน่นอนก็ฟังในสายนะครับสำหรับมวยช่อง 7 คู่แรกอาทิตย์นี้เป็นการแก้มือกัน เจ้าเตียนามนักบินอะไหล่ยนต์เจอกับเจ้าเพชรนิยม FA คลุปต่อยกันที่พิกัด 114 ปอนด์ เจ้าเตียนามนักบินอะไหล่ยนต์นี้เป็นมวยมาจากอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีอายุ 21 ปีส่วนสูง 170 เซนนะครับซ้อมอยู่ค่ายนักบินอะไหล่ยนต์เป็นมวยขวาเข่าวงในเดินปล้ำคล้องรัดมัดตีเหนียวนะครับฟอร์มต่อยไว้มีชนะ1 ตรณีตรงปน KNC ที่ตะวันนาบางกะปิล่าสุดต่อยไว้ก็แพ้คู่ชกวันนี้มานะครับเจ้าเพชรนิยม FA กรุ๊ป ฝ่ายเจ้าเพชรนิยม FA กรุ๊ปตัวนี้ก็เป็นมวยมาจากอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูอายุนี่จะเยอะแล้วนะครับ27 ปีส่วนสูง 169 เซนซ้อมอยู่ค่าย FA กรุ๊ปเป็นมวยขวาฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องตั้งรับจับทางดีประเภทเก่าเขาเกมนับกระบุกมวยนี่แข็งพก หลังจากหายไปนานนี่กลับมาร่างกายยังดีอยู่นะครับชนะคู่ชกวันนี้มา ฟอร์มของเจ้าเพชรนิยมนะครับต่อยไว้ก็แพ้เพชรแต่อารีสาคุปที่กระบี่แล้วก็ชนะเจ้าเทียนามนักบินอะไรยนต์กูนี้ก็เล่นระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะเพราะว่าไอ้เจ้าเพชรนิยมนี่ก็ประเภทสู้ชิงร้ายมากนะครับ คู่นี้ผมยังออกไปที่เจ้าเพชรนิยม FA คลุปนะครับดูดีกว่าจะชนะเจ้าเทียนามนักบินอะไรยนต์ คู่ที่2เพชร1เพชรมวยไทยยิมเป็นนักชกจากฝรั่งเศสนะครับเจอกับเจ้าพุทธน้ำดื่มหมี77ต่อยกันที่พิกัด109 ปอนด์เจ้าเพชรหนึ่งนี่เป็น มวยประเภทสูงยาวนะครับดีกรีแชมป์รุ่นไลท์ฟลายเวทเวทีราชดำเนินทำการฟิตซ้อมที่ค่ายเพชรมวยไทยยิมที่ภูเก็ตนะครับอายุ 17 ปีส่วนสูง 168 เซนนะครับเป็นมวยครบเครื่องนะเปิดเกมเตะต่อยแรงบู๊สู้ดุดันนะ ฟอร์มนี้สดจากไร่นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เจอกับเจ้าสิงห์ดำนะครับแพ้เจ้าสิงห์ดำมาก่อนหน้านั้นก็ชนะเจ้าเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพนะวันนั้นนี่โดนนับ8ก่อนนะครับก็ไล่จนชนะเลย ฝ่ายเจ้าพุทธน้ำดื่มหมี77นี่เป็นมวยจากกรุงเทพอายุ20 ปีซ้อมอยู่ในเครือคนจัดนะครับประเภทซ้ายหน้าดันแตงนะครับมีศอกสวนอันตรายแต่ว่าสภาพร่างกายนี่จะเป็นรองนับช่วงหลังๆนี่หายไปนานนิดหนึ่งมีฟอร์มต่อยไว้แพ้แก้วนากาอบจนครพนมชนะกุมารเวทต่อขุดน้ำใสชนะกำปั้นทองจออาพยักชนะเพชรนำใจเกียรติพันธมิตร ปี65นะครับแล้วก็ปีนี้นี่เพิ่งต่อยตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับมีแพ้เจ้าเพชรปาตักสอตลาดชีพ แล้วก็ยังไม่ได้ต่อยนะวันนั้นนี่ต่อยต่ำกว่ามาตรฐานเยอะเลย คู่นี้ผมออกไปที่เจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยยิมนะครับดูดีกว่าจะชนะเจ้าพุทธน้ำดื่มหมี77มาถึงคู่ที่3เจ้าสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนเจอกับเจ้าเพชรฤทธิ์นกเขากม11ต่อยกันที่พิกัด112 ปอนด์สองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนนะครับอายุ16 ปีส่วนสูง171 เซนนะครับซ้อมอยู่บูมเด็กเซียนเป็นหลานของเจ้าปันพยัคฆ์เขี้ยวพยัคฆ์เป็นมวยขวาฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องตั้งรับจับทางดีนะครับตัวนี้ เหลี่ยมเจิงนี้จัดจ้านเลยฟอร์มช่วงหลังต่อยไว้ก็ชนะมาตลอดนะครับมีชนะเจ้าสปาเพชรชนะวันผู้ใหญ่มีสะดุดแพ้เจ้ากำปั้นทองที่กองทัพอากาศหลังจากนั้นก็มาชนะหลานย่าโมชนะวันผู้ใหญ่เกียรติ วินัยชนะเพชรพนมสอตลาดชีพล่าสุดนี้มาช่อง7นะครับชนะยอดบัวลักกี้บันเทิง ฝ่ายเจ้าเพชรฤทธิ์นกเขากม11เป็นมวยจากอำเภอพลับปราใจจังหวัดบุรีรัมย์อายุ18 ปีส่วนสูง170 เซนนะครับซ้อมอยู่กับเสียแขกนะครับกายปีเกเจ้าของแชมป์รุ่น105 ปอนด์ของช่อง7เป็นมวยขวารูปร่างสูงยาวฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่อง มีลูกตีบนำนะครับเดินขวางหน้าปล้ำตี ฟอร์มต่อยไว้มีชนะแก้วดากาแพ้สิงห์ดำยุทธสุราชชนะเพชรต่วนเป๋ชนะแก้วดากาชนะโดมทองแพ้สิงห์ดำยุทธสุราชล่าสุดนี้ชนะเจ้าเพชรนำใจสจโต้งปลาจีนนะครับวันนั้นเพชรนำใจนี้มาราคาไม่ดีนะครับแล้วก็ชึกเดียวนะครับโดนน็อกไป สำหรับเจ้าเพชรนำใจนี่ล่าสุดนี้ที่เพชรฤทธิ์ชนะมานี่ผมดูว่าต่ำกว่ามาตรฐานเยอะนะครับ คนนี้ผมชอบไปที่เจ้าสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนนะครับฝีมือจัดจ้านนะครับเพชรฤทธิ์กว่าจะชนะได้นี่ผมยัง คิดไม่ออกเลยนะครับดูว่ายากนะครับออกไปที่เจ้า สองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนจะชนะเพชรฤทธิ์นกเขากม11แล้วมาถึงคู่เอกนะครับเจ้าเพชรน้องเนยนกเขากม11ด้วยเจ้าคูโบต้าลูกมะขามหวานนะครับ เจอกับเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม ไอ้เจ้าเพชรน้องเนยนี่เป็นมวยจากบุรีรัมย์อายุ21 ปีส่วนสูง167 เซนนะครับซ้อมอยู่ลูกมะขามหวานเป็นมวยเก่านะครับต้นนี้ได้ลุ้นก่อนนะครับเตะขาเจาะยางนะครับ ปลายๆก็ว่ากันนะฟอร์มต่อยไว้มีแพ้หยกคีดีทีเอ็นมวยไทยชนกแมมมอสสอตลาดชีพชนกพลใจอ้างทองมลดา ล่าสุดนี้ฟันศอกนกเจ้าสุดหล่อสจโต้งปาจีน ฝ่ายเจ้าเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มอายุ 23 ปีนะเป็นมวยมาจากอำเภอลี้จังหวัดลำพูนส่วนสูง 167 เซนนะเป็นดีกรีแชมป์รุ่น 118 ปอนด์เวทีราชดำเนินนับซ้อมอยู่ศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงกล้าแลกกล้าบวกอ่ะ แต่ว่าต้นๆนี่ผมว่ามีโอกาสร่วงได้นะครับฟอร์มต่อยไว้มีแพ้น็อกสิงห์ดำกาแฟโฟกัส แพ้น็อกทองพูนพีเคแสนใจนับต่อยวันลุมพินีจะน็อกเพชรกล้าอินไฟสไตล์นะครับฝ่ายนาบนคู่เอกเมื่อวันอาทิตย์มาล่าสุดแพ้เจ้าเด่นสิทธิยกทวีปตับปงอ่ะ คู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรน้องเนยนะครับดูต้นๆได้ลุ้นก่อนนะครับดูดีกว่านะครับสมองมวยอาวุธมวยเยอะกว่า ออกไปที่เจ้าเพชรน้องเนยนกเขากม11นะครับปลายๆก็ว่ากันนะครับต้นๆก้าวไปที่เพชรน้องเนยก่อน จะชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มก็สรุปมวยวิจารณ์นะครับคู่แรกนี่เพชรนิยม FA กรุ๊ป จะชนะเทียนามนักบินอะไรยนต์ คู่ที่2เพชร1เพชรมวยไทยยิมจะชนะพุทธน้ำดื่มหมี77คู่ที่3 2พยัคฆ์บูมเด็กเซียนจะชนะเพชรฤทธิ์นกเขากม11แล้วก็คู่ที่4คู่เอกเพชรน้องเนยนกเขากม11จะชนะเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยท่อมมวยน่าเล่นนะครับผมชอบไปที่คู่ที่2นะครับ เจ้าเพชร1เพชรมวยไทยยิมแล้วก็ คู่ที่3นะครับ2พยัคฆ์บูมเด็กเซียนนะครับ2ตัวนะเพชร1กับ2พยัคฆ์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับสมัครกันมาได้นะครับกับผมมวยหัวเซียนช้างสายใต้นะครับเวลาภาคนี้ผมจะชอบอีกตีหนึ่งนะครับอย่างเมื่อวันอาทิตย์นี้ผมเสียไปแค่คู่เอกคู่เดียวนะครับคู่หนึ่งนี่ผมก็ให้รองนาเบิร์แล้วก็พลิกชนะนะครับคู่2ก็ชนะคู่3ก็ชนะนะครับ ออกไปที่ คู่เอกคู่เดียวนะเมื่อวันอาทิตย์ที่เราพลาดนะครับอาทิตย์นี้ก็รอลุ้นกันอีกนะว่าจะ 4-0 หรือ 3-0 นะครับว่า3คู่ขึ้นแน่นอนนะครับโทรมาสมัครใช้บริการกันได้นะครับรายวันวันละ200 บาทนะครับ080 633 0220 รายเดือน 1,000 บาทฟังกันได้ทุกวันเลยก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมกันโชคดีมีกันใช้กันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ